สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ มาตามต่อกันนะคะ นี่คือสิวที่พี่กุ้งกดสิวจะทำการกดนะคะ ที่รักคะ เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้พี่กุ้งด้วยนะ แล้วหากใครสนใจอยากกดสิวนะคะ ด้วยเทคนิคพี่กุ้งกดสิวนะคะ ได้ที่ลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวทุกสาขาค่ะ พี่ก๊อฟคะ
ครับ สวัสดีครับเบอร์พี่กุ้งครับ ครับผม
เจ็บนิดนึงนะพี่นะ
เปิดครับ เอ่อลูกค้ากำหนดกี่โมงครับ บ่ายสองครึ่ง
มีคิวไหมคะพี่วิบ่ายสองครึ่ง
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
บ่ายสองครึ่งได้ครับ ได้ครับ
อันนี้คือสิวหัวเปิดนะคะ ที่ฝังอยู่ข้างนอกของของผิวนะคะ เขาจะเป็นตอเล็กๆ แต่ว่าผิวของลูกค้านะคะ เคสนี้ผิวพี่เขาจะบางนะคะ แล้วก็แดงง่าย เวลาทำการกดนะคะ พี่กุ้งกดสิวจะต้องระวังมากๆนิดนึงนะคะ ทุกคนคะ น้ำหนักมือเราจะไม่ได้หนักมากนะคะ เพราะว่าเราจะไม่สร้างให้เนื้อผิวของลูกค้าเปราะนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะคะ เราก็ค่อยตามกันนะคะ อาจจะไม่ได้ทุกเม็ดนะลูกนะ อ่า อาจจะไม่ได้ทุกเม็ดนะคะ คนดูคะนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามเอาออกให้ได้มากที่สุดนะคะ เท่ากับที่เราสามารถกดออกได้นะคะ เจ็บหน่อยนะพี่นะ เนี่ยค่ะ สิวอุดตันคือไขมันที่ฝังในผิวของเรา จำเป็นมากๆนะคะ ต้องกดค่ะ กดแล้วก็หาย แต่ถามว่าเกิดขึ้นซ้ำได้ไหมนะคะ เกิดขึ้นได้ ถ้ารูขุมขนที่เรากดตรงเม็ดนั้นนะคะ เขายังไม่ปิดนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ หลังจากการเคลียร์สิวออก อย่าลืมดูแลผิวด้วยนะคะ ทนนิดนึงนะพี่นะ อืม เวลากดนะคะ เทคนิคของเรา เรากดนะคะ จะทำให้ออกได้สุดในเม็ดที่กด แต่ถ้าถามว่ากดออกได้ทุกเม็ดทั้งหน้าเลยไหมคะพี่กุ้งคะ ก็อยู่ที่ลูกค้านะคะ แล้วก็สิวที่เป็นมา ถ้าทั้งหน้าลูกค้าจะไม่ไหวกันนะคะ เราก็จะกดให้ได้มากเม็ดที่สุดนะพี่นะ ฝากตามกันนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็นะคะสิ่งที่สำคัญอย่าลืมนะคะ หลังที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักผลสายพืช เช็ดทำความสะอาดผิว มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายหัวสิวค่ะ ลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิว มาร์กลดแดงของผิวด้วยอะโลเวล่านะคะ มาร์กลดการแดงการระบมการอักเสบนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิว ล้างสารเคมี สารตกค้างใต้ผิว ฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงค่ะ แล้วก็ตามต่อกันนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งทำคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่